안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโปรเจกต์ดีๆนะครับในวันเกิดของ Asa นั่นเองหนึ่งใน member ชาวญี่ปุ่นจาก BABYMONSTER นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to Asa นะครับแฟนๆทุกคนสามารถร่วมอวยพรวันเกิดให้กับ Asa ความนุ่มนิ่มแห่งวง BABYMONSTER เนี่ยที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ อยากอวยพรอะไร อยากจะพูดถึงอะไรกับ Asa ในวันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลย และเรื่องที่เราจะมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือโปรเจกต์วันเกิดนั่นเองอย่างที่เราได้เกริ่นไว้นะครับว่าแฟนๆเนี่ยได้ทำโปรเจกต์วันเกิดน่ารักน่ารักให้กับ Asa เพื่อเป็นของขวัญด้วยนะครับยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยก็รักมากแล้วก็ทุ่มเทให้สุดๆไปเลยนะครับ ในวันนี้ Asa ก็เลยได้มีการออกไปถ่ายรูปกับโปรเจกต์วันเกิด แล้วก็ลงรูปใน ไอ จี ของวงนะครับ ให้แฟนๆทุกคนได้เห็นกันด้วยว่า ตอนนี้ Asa เห็นแล้วว่าโปรเจกต์นี้น่ารักขนาดไหน Happy Birthday Enemy Asa Birthday นั่นเองนะครับ ป้ายเนี่ยก็น่ารักมากๆเลย มีความสีเหลืองสีใจนะครับ หยิบมาจากเสื้อของ Asa ไปเลยหนึ่ง แล้วก็ตัดกับสีฟ้า น่ารักสดใส เข้ากับ Asa มากๆอีกด้วย Asa ไปถ่ายรูปด้วยในการใส่ชุดสีชมพูนะครับทำท่าเป็นแบบว่าหัวใจซารังเฮโย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังลงรูปอื่นๆ ให้แฟนๆเนี่ยได้ดูกันด้วยนะครับ สวยมากๆ น่ารักสุดๆ มีความคุณหนูคุณใจ นี่แหละคือความนุ่มนิ่มแห่ง BABYMONSTER โพสต์รูปลงไปใน ไอ จี BABYMONSTER underscore YG Official นะครับ พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า happiest girl in the world thank you so much แล้วก็ให้อีโมติคอนหัวใจสีม่วงมาด้วยนะครับ เอ๊ะหัวใจสีม่วงนี้เนี่ยหรือว่ากำลังบอกใบ้แฟนๆหรือเปล่าสำหรับสีวงนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยคาดเดากันไว้ ว่าน่าจะไม่ใช่สีแดงดำอย่างที่หลายๆคนเนี่ยคิดกันหรือว่าที่ วาย จี เนี่ยเปิดโปรเจกต์มาตั้งแต่แรก อาจจะเป็นสีม่วงหรือเปล่าสำหรับสีที่สื่อถึงความเป็น monster นะครับ ครั้งนี้ Asa ก็มาใส่อีโมติคอนหัวใจสีม่วงด้วย หรือให้ง่ายๆเลยก็อาจจะเป็นสีที่ Asa ชอบหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากเดบิวต์แล้วจะประกาศสีวงออกมาไหมว่า BABYMONSTER นั้นจะใช้สีประจำวงเป็นสีอะไร หลังจากที่ Asa ลงรูปใน ไอ จี ไปก็มีคนเนี่ยเข้ามากดไลค์กันเพียบเลยนะครับ สามแสน กว่าไลค์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ Happy Birthday Asa เนี่ย ห้าพัน กว่าเมนต์เลยทีเดียว แฟนๆ ทุกคนก็สามารถเข้าไป Happy Birthday Asa กันได้ทั้งใน ไอ จี เลยนะครับ หรือว่าสามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Asa กับโปรเจกต์วันเกิดที่แฟนๆทำให้ และ Asa ก็ได้เห็นแล้วนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมา พูดคุยกันมาได้เลย คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไว้แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง